ครับผม สวัสดีครับ อ่านะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาพามาดูนี่นะครับ อ่า โรคที่มากับมันสำปะหลังนะครับ ตอนนี้ เจอภัยแล้งนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังก็เจอเหมือนกันกับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไรแดงใบด่างแล้วก็ครับใบไหม้อย่างเงี้ยนะครับ เพี้ยไฟนะครับ เพี้ยแป้งเนี่ยครับผมว่าทุกคนตอนนี้เจอประสบปัญหากันหมดเลย บางคนก็ถึงกับแบบว่าต้นมันสำปะหลังถึงกับตายเลยก็มีนะครับ ครับ ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงมานานมากนะครับ ประมาณสองเดือนมันสำปะหลังไม่โดนน้ำเลยนะครับ นี่มันสำปะหลังอ่า สามเดือนนะครับสามเดือนตอนนี้ไม่ไปไหนเลย ตอนนี้ต้นชะงักการเจริญเติบโตหมดเลยครับ ครับผม นี่ครับ บางต้นก็เริ่ม เริ่มแบบนี้นะครับใบเริ่มเหลืองแล้วครับ ตอนนี้เจอภัยแล้งอย่างหนักนะครับ ฝนไม่ยอมตกเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปดูต้นที่ อ่า เหมือนจะเป็นลายแดงนะครับ ใบไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เริ่มใบเริ่มอันนี้นะครับ เริ่มเป็นโรคแล้วครับ ใบเริ่มไหม้แล้ว นี่ครับ เจอใบโรคใบไหม้เข้าไปนะครับ อันนี้ตายไปแล้วครับหนึ่งต้นเรียบร้อยครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ นี่ก็ตายนะครับ เป็นเหมือนกันเลยครับ แล้วก็มันอากาศมันร้อนด้วยครับ ร้อนมากครับ ช่วงนี้ นี่ก็ใบเริ่มต้นนี้เป็นรูปเหมือนเหมือนจะเป็นใบด่างนะครับ ไม่แน่ใจน่าจะหรือว่าเป็นใบแดงก็ไม่รู้นะครับ แต่อยู่ใต้ใบไม่มี ตัวนี้น่าจะโดนเนี่ยเพี้ยแป้งนะครับ นี่ครับ นี่เพี้ยแป้งขาวๆแล้วก็ มีลายแดงบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รอฝนอย่างเดียวครับ ตอนนี้ถ้าฉีดยาก็ก็ได้อยู่ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งก็เป็นโรคนี่ครับ ใบไหม้ครับอันนี้ไม่ใช่ใบไหม้ครับ อันนี้ ก็จะโดนเพี้ยไฟครับ ในก้านก็ไม่โตแล้วครับ เริ่มจะแห้งจะเฉาแล้วจะตายแล้วครับเนี่ย ผมว่าช่วงนี้ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเพราะว่า น่าจะโดนกันทุกคนนะครับ ไม่ไม่น่าจะไม่ทุกคนนะครับ ก็ก็น่าจะเป็นบางบางคนที่โดนนะครับ ส่วนเขตไหนพื้นที่ไหนที่ฝนตก ก็ โรคไอในมันสำปะหลังก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่นี้ผมผมโดนไปเยอะเหมือนกันครับผม ปีนี้ก็แล้งมากครับผม นะครับ ปกติก่อนหน้านี้คือเขียวหมดเลยนะครับ เริ่มแตกทรงพุ่มเขียวหมดแล้วครับ แต่ว่า พอมาเจอแล้งเข้าไปก็ ใบก็เริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มเหลืองลงบางต้นเริ่มเหลือง ตอนนี้มันสำปะหลังเริ่มไม่ลงหัวเลยครับ ตอนนี้ก็รอฝนอย่างเดียวนะครับ รอฝนแล้วก็คงต้องอัดปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ นี่ครับต้นนี้ต้นนี้โลนลายแดงนะครับลายแดง เดี๋ยวผมจะเปิดใต้ไปให้ดู มันจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ มันตัวเล็กมาก นี่ครับ แต่ต้นต้นก่อนหน้านี้เห็นชัดนะครับ ต้นนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ลายแดงก็มียาฉีดเหมือนกันครับ มียาฉีดอยู่ ครับ แต่ว่าก็ ราคามันสูงครับ ต้นทุนเราก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราจะอย่างนี้ สู้ดีก็รอฝนไปก่อน ถ้ามันไม่เยอะเท่าไหร่ก็ให้รอให้ฝนตกเดี๋ยวมันก็ ลายแดงมันไปกับน้ำเองครับ มันตัวเล็ก มันโดนฝนนิดหน่อยมันก็ไปแล้วครับ นี่ครับตัวนี้ลายแดงเยอะครับ ตัวแดงๆเล็กๆครับ เราแทบมองไม่เห็นนะครับ เนี่ย มันจะเป็นแดงๆ จุดๆๆครับ นี่แหละครับคือลายแดง ไอ้พวกนี้มันจะมาดูดน้ำเลี้ยงที่ใบนะครับ พอมันดูดแล้วใบมันใบมันก็จะเริ่มอย่างเงี้ยครับ เริ่มเหลืองแล้วก็จะตายไปนะครับ แล้วพอพอต้นมันสำปะหลังไม่มีน้ำเลี้ยงก็จะตายนะครับ นี่ครับ นี่ใช่หมดเลยครับเนี่ย มันจะมียาอยู่ตัวหนึ่งชื่ออะไรอะมิทาร่าอะไรสักอย่างครับ ผมเคยใช้อ่าอยู่ครับเราจะมีมีคลิปที่ผมทำไว้อยู่ที่ว่า วิธีกำจัดลายแดงนะครับ เพื่อนๆลองไปดูได้ครับ ย้อนดูได้นะครับ นี่ครับ ยังไงเราก็ต้องสู้ครับ เพราะว่า ปลูกมาครึ่งทางแล้วตอนนี้ก็จะจะไถทิ้งจะทำจะปลูกข้าวโพดก็ เสียดายนะครับ เพราะว่าบางบางช่วงบางอะไรก็เริ่มลงหัวแล้วครับ โอเคครับผม ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ แล้วก็ฝากพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ <coughs> ขอให้ผ่านภัยแล้งตรงนี้ไปด้วยกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ